โอ้ยไม่ถึง อืมโดนโดนจนได้อ่ะ <laughs> เอาจนได้เลยตัวเนี้ย ตามกูอยู่หลายรอบแล้ว <laughs> ปลาแว้น เอาจนได้ครับผมเป็นยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผมมันตามเห็นขยับกัดลูกปลาอยู่หลายรอบแล้วก็ลองตีเข้าไปดูครับแดดมันยังร้อนอยู่ <laughs> เฮ้ยมันโดนอะไรกัดมาเนี่ย โอ้ยน่าจะโดนชะโดเนี่ยโดนกัดขาหางมาเนี่ย เนี่ยดูดิหรือโดนตะข่ายวะ เนี่ย โอเคครับผมฝากไว้เลยครับเจ้ายักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผมอีกหนึ่งแต้ม สุดยอดมากครับผม รอตีตามทั้งน้ำน้อยๆแหละสุดยอดครับผม